อ่าวันนี้พามาชมครับ แอล ห้าสิบ กับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ครับอ่าสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ จากณัฐนะครับร้านณัฐแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับ วันนี้จะรีวิวรถทั้งสามคันนะครับ เป็นคูโบต้านะครับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี หนึ่งคันนะครับ ที่น้องนาทีกำลังนั่งอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็คูโบต้า แอล ห้าสิบ นะครับ อยู่กับน้องก้าวนะครับคันสุดท้ายแล้วก็คูโบต้า แอล ห้าสิบ เก็บงานเป็นโฉม ห้าสองสองแปด นะครับพี่อาร์ตครับนะครับ ใครสนใจนะครับคันไหนนะครับอ่าสามารถทักทายสอบถามมาได้เลยไปเลยครับ อ่ะคันแรกนะครับคันแรกจะเป็นน้องนาทีนะครับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี นะครับคันนี้จะอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับเล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมตัวนี้ยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะครับพร้อมกับหางใหม่นะครับอ่าส่วนคันที่สองนะครับ ส่วนคันที่สองจะเป็นคูโบต้านะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เก็บโฉมเป็น ห้าสองสองแปด นะครับพร้อมกับหางใหม่นะครับตัวนี้จะอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับวันนี้ทดสอบหน้างานจริงนะครับอ่าส่วนคันสุดท้ายจะเป็นคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที นะครับเป็นผานพรวนมือสอง สองสี่หก เอฟ นะครับตัวนี้ก็จะอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน ครับอ่า รถทุกคันมีเล่มทะเบียนพร้อมนะครับใครสนใจก็สามารถเดินทางมาดูรถนะครับหรือเข้ามาทดลองขับได้ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานี คันแรกครับ อ่าตัวนี้เป็น สี่เจ็ด เอส พี นะครับแต่ว่าเก็บงานเป็นโฉม ห้าสองสองแปด นะครับยางใหม่สี่เส้นครับคันนี้ราคาจะอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน ครับอ่ามาดูคันที่สองครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที นะครับอ่าพร้อมผานพรวนใหม่นาซ่านะครับหกใบนะครับโอ้ยนะครับดินทรายครับตัวนี้นะครับ ราคาจะอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ครับส่วนคันที่สามครับน้องเก้านะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที ครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทครับรถทุกคันเราขายเป็นเงินสดนะครับแล้วก็สามารถออกผ่านธกสได้นะครับใครสนใจสามารถมาดูรถได้นะครับที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับดูงานดันครับ อ่าตัวนี้สี่สองเก้านะครับคันนี้สี่สองเก้านะครับ อ่า คันนี้อยู่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ครับ ส่วนคันสุดท้ายนะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ คันนี้จะอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน ครับอ่า ใครสนใจสามารถมาดูรถนะครับมาทดลองขับได้ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์ครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรที่ศูนย์ หก สามนะครับ สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด ครับ ร้านณัฐแทรกเตอร์เราตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ น้องนาทีครับครับ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ถูกสุดแล้วนะครับ ส่วนพี่เก้าครับอยู่ตรงนี้นะครับ อ่า ตัวนี้จะอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน ครับ อ่า ส่วนชุดแต่งเต็มเสาค้ำหลังคาเป็น ห้าสิบ นะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ ชุดแต่งท่อซิ่งเสาค้ำหลังคานะครับ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ สนใจมาดูรถที่ณัฐแทรกเตอร์ครับ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง ครับ